อืมไป
พอดีพอดีสวยสวย เนี่ย เคาะหน่อย
อืม มันร้อน อืมขอหน่อยขอหน่อย
คำแล้วคำแล้วนะ
แผ่นสุดท้าย
แผ่นนี้แผ่น ตอนสุดท้ายอีกแล้ว ให้ทุกคนดูตอนสุดท้าย นี่ต้อง ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ แต่นี่ทำงานในร่มเนี่ยเรียนมาสูงนี่แหละทำงานในร่ม <laughs> เรียนมาสูงทำงานในร่มนี่แหละ
อืม
ไม่ตากแดดตากลมแล้ว
อืม
ไม่ตากแดดตากฝน
โอเค อืม
เนี่ยพอดีพอดี
อืม แห้งก่อน งานดอกไม้ของกล้อง
ทำงานครับผมเนี่ยทำงาน
อืม
นี่ เช้ามา วันนี้ได้สองแถว
สองแถวครึ่ง
สองแถวครึ่งวันนี้
ฝนตกด้วยอะไรด้วย
นะ หลังจากเสร็จฝั่งนู้นแล้วนะทั้งผสม ทั้งปูนะสองคนนี่แหละลุย
อืม
พื้นที่กว้างพอสมควรนะครับผมหลายเมตรอยู่ หลายตารางเมตรอยู่ นะ ข้างบนเสร็จแล้วตัวดำไอ้ตัวขาวเสร็จ เหลือแต่ตัวลายนี่แหละ เนี่ย สวยไหมเพื่อนๆทุกคนว่าสวยไหม ถ้าสวยช่วยกด ถูกใจให้หน่อย
อืมกำลังยาแนว
<laughs> ข้างในยาแนวแล้วเจ๊ใหญ่เขายาแนวแล้ว ก็ยาแนวข้างใน สวยเลย แต่กระจกยังไม่ใสกระจก
ช่างยังกลัวฝนตก ช่างกลัวฝนอยู่ข้ามา
ช่างโลฝนอยู่ยังไม่มา เนี่ย
ช่างกลัวฝนตก
ตรงนี้ก็เสร็จฝั่งนี้ สองข้างเนี่ยถ้าไม่เสร็จก็สองข้างเนี่ย นู่น ยังอีกล็อกหนึ่งนู่นยังไม่เริ่มต้นเลยฝั่งนู้น นะยัง เอาฝั่งนี้ก่อน
เดี๋ยวช่วยเช็ค แบบไหน โอ้อันนี้อีกแถวครึ่ง
คัน
ฝั่งนี้
นะเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ